เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผมนะครับเนียบจาก piggyblack นะฮะเอ๊ะทำไม <laughs> มันเป็นเพลงใน tutorial ปะเนี่ย <laughs> เปิดคลิปมาอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันเนาะวันนี้เนี่ยเราก็จะมานะครับผม ทำอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น week ลับนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะฮะก็กดเข้าไปที่ free play นะครับผมทีนี้อันนี้คือวิธีนี้ผมก็ได้มาจากน้องๆอีกทีหนึ่งนะโอเคเดี๋ยว <laughs> งงว่าผมมาจากไหนนะโอเคก็เนี่ยครับเข้าอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ กดเลข7ใช่ไหม กดเลข7ป๊าบ ทีนี้มันจะขึ้นหน้าจอนี้มานะฮะทีนี้หน้าจอนี้ปุ๊บเราก็มาในหัวข้อ song เนาะแล้วก็จาก Pro People นะฮะเปลี่ยนเป็น Monster นะครับ แล้วเราก็ reload นะครับ reload JSON ก่อนรอบหนึ่งมันก็จะขึ้นแบบแปลกๆเลยนะนี่แล้วก็กด enter เข้าไป ได้ป่ะได้หรือเปล่า ไม่รู้ เอ้ย นี่แหละ อันนี้ก็คือต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะผมเอ้ยโอ้โห น่ากลัวเว้ยน่ากลัว ผมเพิ่มเสียงนิดนึงเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน <laughs> เพิ่มเสียงก่อนแป๊บนึงโอ้ยังไม่ทันเพิ่มเสียงเลย เฮ้ย มันต้องงี้ ขอแบบยากๆให้ยากๆเอามา อันนี้ดันสุดนะดันสุดอันนี้มัน Lemon Monster นี่นะเป็น บอสตอน week ที่ผมเล่น week เท่าไหร่นะจำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ลืมคลิปนี้อัพไปนานแล้วฮะ เฮ้ยมันมีกดแบบพร้อมกันด้วยเหรอ อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ <laughs> อันนี้ใหม่มาก ปกติมันกดไม่พร้อมกันเฮ้ย มา <laughs> ยังได้ เฮ้ยมันพร้อมกันเยอะ เอ้ยโอ้โห มีซอยโน้ต เดี๋ยว เอามา เดี๋ยว นิ้วพันเมื่อกี้นิ้วพันนิดนึงแต่ได้อยู่ วิตี้ก็ผ่านมาแล้วครับอันนี้นี่ easy มา มีผิดไปนิดนึงเมื่อกี้ผมซอยเร็วไปเลย <laughs> มา เอ้ยโอ้โหมันรีบกดไปหน่อย นั่นสิครับ แต่เพลงมันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลมาแล้วทำไมเขาถึงแอบเพลงนี้ในนี้หรือมันเป็น Easter egg ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้นะฮะผมไม่แน่ใจ เอ้าคือจบแค่นี้เหรอเฮ้ยยัง มันต้องอย่างนี้ ตืดตืดตืด โอ้โหพลาดไปตัวหนึ่งไม่นะ เอ๋ มา เอ้าอ๋อยัง คิดว่าจะจบเร็วคิดว่าจะจบเร็ว มา ปั๊บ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 เอ๋
And then I'll boil your girlfriend.
อะจุบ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  เอ๋ เฮ้ย ผมว่ามันยากตรงที่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะยากตรงไหนยากตรงลูกศรมันในเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นนิ้วที่อยู่ใกล้กันมันก็เลยพัน เดี๋ยวนะ จบแล้วเหรอ จบแล้วจริงปะเนี่ย เอ้าหมดแล้วเหรอฮะอ๋อมันประมาณนี้ใช่ไหม โอเคโอเคแถมผมว่า <laughs> เดี๋ยวผมไปโหลด mod มาเพิ่มก่อนแป๊บนึงนะโอเคครับผมตอนนี้ผมได้ลง mod Hex เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง mod Hex เนี่ยมันยังไม่แสดงผลนะฮะถ้าเราไม่ได้เข้าไปเล่นก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนที่ผมเล่นนะฮะอันแรกนี่เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโหมด normal ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคฮะลุยกันมาแล้วไป เอ้า คือมันจะเป็นเพลงซ้ำก่อนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ skip ให้นะครับอันนี้มันจะเป็นเพลงเริ่มต้นเลยเนาะมันก็จะง่ายๆ easy easy นะฮะเดี๋ยวผม skip ให้นะฮะโอเคมาแล้วครับผมน้องจะออกมา <laughs> ในรูปแบบของนักบาสใช่ไหมถือไมโครโฟนแล้วก็แบบ หน้าเขาจะเป็นทีวีใช่ไหมเนี่ย วู้ เฮ้ยโคตรแรปเปอร์ปะเนี่ย อย่างเท่เพลงโคตรเท่ นี่หน้าจอแบบของน้องมันเป็นตัว ลูกศรที่น้องกดด้วยอ่ะเฮ้ยกดพลาด <laughs> มัวแต่ดู เฮ้ยอย่างเท่ ดูดิ เช็ด อ่ะ มาครับผม เอาเกือบพลาดไป <laughs> ดูดิตาตาตาตือตาตือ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  เฮ้ยน่ารักโคตรอ่ะน่ารักไม่พออย่างเท่ แล้วเพลงผมว่าโคตรแรปอ่ะ ดูดิ เฮ้ย แต่ต้องยอมรับนะว่าตั้งแต่ผมเล่นโหมดวิตตี้มานี่คือแบบ <laughs> นิ้วมันไวขึ้นเยอะเลยอ่ะ แต่ว่าเราต้องลองโหมด hard ดูเนาะโหมดนี้อาจจะยังตอบอะไรมากไม่ได้นะ เอาเว้ยเอาเว้ย เริ่มซอยโน้ตมา ปับปับปับอ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอ้ยโอ้โหกดผิดตัว <laughs> ต่อให้ต่อให้ ต่อให้ต่อให้ <laughs> เฮ้ยได้ยินเสียงวะฮะมันมีแบบจึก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 เนี่ย เฮ้ยเริ่ม hype เริ่ม hype มาโยกโยก เตอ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 นี่อย่างเจ๋งอะ ผมว่าโหมด hard มันน่าจะไวขึ้นเอ้ยผมเผลอไปกดอีกตัวนึงเมื่อกี้ เฮ้ยยังไม่จบเหรอ โอ้ยผมวางนิ้วพอดีเกือบไป แม่โชคดี นี่มันจะเหลือเพลงหนึ่งแล้วเนี่ยมา เฮ้ยเพลงนี้ขึ้นมาแบบ มันแบบว่าเฮ้ยผมชอบเสียงกลองแบบนี้มากเลยมันเป็นสไตล์แบบ R&B Beatbox ไม่ใช่ R&B Celtic วะเนี่ย นี่ อันนี้ที่ผมเงียบผมอาจจะฟังเพลงอยู่นะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะฮะ น่ะ เอาเร่งขึ้นมาไป นี่ตึ๊ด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  โอ้ยอยากไปเล่นโหมด hard แล้วอะ แต่เพลงเพราะเขาเดี๋ยวขอฟังเพลงก่อน <laughs> ดีไซน์น้องสวยมากอะ ดีไซน์อย่างเท่ โอ้ยเมื่อกี้ผมกดเกินไปนิดนึงฮะ <laughs> กดมันไปหน่อย Wait a minute เอาอ่ะ <laughs> ชอบชอบชอบ ไป อ่ะ ปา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  ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมด hard ต่อนะฮะของ mod Hex นะโอเคทุกคน let's go ฮะมาฮะทุกคน พร้อมไหมฮะ เราจะมาดูว่ามันจะไวกว่าวิตตี้หรือเปล่านะเอาจริงๆวิตตี้โหมด hard นี่เดี๋ยวผมกลับไปเล่นนะฮะ แต่เดี๋ยวขอมาพักแบบ มันก็ไวขึ้นนะ มาพักแบบไม่ให้นิ้วมันพันกันเกินนะฮะ <laughs> ไวขึ้นอยู่ เฮ้ยแต่ผมชอบแบบไวๆมากกว่านะ ผมชอบเสียงคอรัสข้างหลังเสียงคอรัสข้างหลังแบบโจเลโจ <laughs> เหมือนเพลงตอนเปิดเกม เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้พลาดไปตัวหนึ่ง ตืดตืด เฮ้ยแต่ตั้งแต่ผ่านวิตตี้มานี่พูดเลย <laughs> คือ ผมว่าไม่มีอะไรสู้วิตตี้ได้เอาจริงโหมด hard นี่น่าจะโหดมากเหมือนกัน เดี๋ยวได้ลองแน่นอนฮะได้ลองให้คุณผู้ชมได้รู้แน่นอนฮะ อาจจะต้องใช้เวลาฝึกหน่อยด้วย โอ้ยเฮ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้เลย มา โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มันโอเค ไม่ได้ตั้งหลักด้วย โอ้ยมันมีกดพร้อมกันด้วย ดันกลับไปดันกลับไป เดี๋ยวทอนเมื่อกี้ไปฝึกมาใหม่นะ เฮ้ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามาตั้งสติตั้งสติลุย เอ้ยทำไมมันพลาดเราก็คิดอย่างนั้นทำไมมันพลาดเฮ้ยทำไมมันพลาดวะงงเลย ผมว่าผมกดแบบตามไอ้นี่เลยนะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปฝึกมาใหม่นะ เอาเว้ย จบสวยจบสวยมา เพลงต่อไปเลยน้อง ขอแบบโหดๆเอาแบบโหดกว่านี้เลยเมื่อกี้เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้จะ work หรือเปล่า มา ไป เออ เฮ้ยมันก็ เอาจริงมันก็ต้องตั้งใจอยู่เหมือนกันนะในบางจังหวะนะฮะ เพราะว่านี่เหมือนบางจังหวะมันก็แบบซอยโน้ตอะ ต้องตั้งใจเหมือนตอนวิตตี้เลยนะเนี่ย อย่างเพลงเมื่อกี้ผมว่าต้องตั้งใจนิดนึงตรงท่อนที่โซโล่ ต้องเล่นแบบเงียบๆ <laughs> โอ้ยโอ้โห มันกดคู่แล้วบางทียังไม่ชิน อย่างของมิตตี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีคู่เนาะไม่มีเลยล่ะนะ แต่ว่าของเฮกนี่มีกดคู่ อ่ะ Wait a minute เฮ้ยเนี่ย นี่ไงมีความคล้ายอยู่ คล้ายอยู่จังหวะเมื่อกี้คล้ายอยู่ เอ้ยกดได้กดได้กดได้ ปั๊บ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  เออ แล้วผมเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ยุงกัดแขนแป๊บนึงโอ้ย เกือบไป เกือบไป เออจบเลยโอเคครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ก็2โหมดนี้ก่อนแล้วกันนะฮะยังไงคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นโหมดอะไรนะครับผมว่าจะเป็นวิตตี้โหมด hard ไหมหรือว่าจะเป็น mod อื่นนะฮะยังไงก็รอติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการดูนะครับผมดีใจมากที่ผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการเล่นเกมนะฮะโอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า